กว่ามันมันเป็นไง ทิศทางมันเป็นไง จาก เจ็ดร้อยห้าสิบมันมาเจ็ดร้อยยี่สิบห้าเนี่ยนักเรียนเดาได้ไหมว่าเป็นไงมันลงมา มันมันลบอะไรลงมา ยี่สิบห้า นักเรียนครับเลขห้าสิบห้าสิบบาทลบยี่สิบห้ามันคือครึ่งหนึ่งไม่ใช่หรอของห้าสิบบาท เพราะห้าสิบลบยี่สิบห้ามันคือยี่สิบห้า ถูกไหม เพราะฉะนั้นมันก็คือการการลบยี่สิบห้า แล้วจากเจ็ดร้อยเนี่ยยี่สิบห้ามาเจ็ดร้อยเนี่ยมันลบยี่สิบห้าไหม ดูที่ดูที่ดูที่ลบยี่สิบห้าไหม ลบยี่สิบห้าไหมเนี่ย เออลบยี่สิบห้านักเรียนครับ นักเรียนเขาเขาหวานหมูเขาแบบกล้วยๆแล้วเพราะว่าสองช่วงนี้มันเลขเฮ้ยไม่ฟังอีก โอ้โห วิธีการดูนะว่าเลขมันมันบวกมันลบอ่ะดูนะครับว่าสองช่วงนี้เลขที่มีตัวเลขเนี่ย ที่มันต่อเนื่องเนี่ยนะครับมันลบยี่สิบห้าเหมือนกันไหม ปรากฏว่าเป็นไง ปิ๊งปิ๊งลบยี่สิบห้าหวานหมูแล้ว แสดงว่า เลขพวกนี้มันต้องลบยี่สิบห้าไปเรื่อยๆ เข้าใจไหมเนี่ย เออมันมันดูจากตัวเลขที่มีตัวเลขอยู่ ดูจากสามตัวนี้เราจะไม่ดูตัวสามตัวอื่นเพราะว่ามันไม่รู้ตัวนี้ไม่รู้ตัวนี้ไม่รู้ตัวนี้ดูจากข้อมูลที่เขาให้มาดูจากช่วงนี้เท่านั้น เออดูจากแค่นี้เรารู้แล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นตัว A เป็นเลขอะไร อ่าถามตัวเนี่ย A เป็นเลขอะไร ถูกน้อยอะไร ถูก A มันต้องเป็นเลขอะไรครับเอาเลขตรงนี้ทำทำอะไรกัน ยี่สิบห้า เอาเลขตรงนี้ทำอะไรยี่สิบห้า ลบยี่สิบห้า A เนี่ยเพราะนั้น A จะเท่ากับเลขเจ็ดร้อย ลบยี่สิบห้า เราสอนการลบไว้ทำไม เอาไว้ตั้งลบแบบนี้ ไม่ถูกไม่ถูก เนี่ยปิ่นตอบเมื่อกี้เนี่ยหกร้อยยี่สิบห้านะเธอตอบผิดนะเพราะว่าเธอเป็นลบง่ายๆเจ็ดร้อยลบยี่สิบห้าไง อ่ะลบให้ครูดูหน่อยช่วยกันลบ แล้วเท่าไหร่ จากห้าลงมาลบที่ประเทศไหนไม่รู้เนี่ย ไปยืมไปยืม ไปยืมเจ็ดมา ตรงนี้เป็นสิบ แบ่งตรงนี้มาข้างหลังนี้เป็นสิบตรงนี้เหลือเก้า เอาสิบลบห้าเหลือ ห้าเก้าลบ สองเหลือ เจ็ดตรงนี้ถูกยืมไปแล้วเหลือเลขอะไร หกมัน A คือหกร้อยยี่สิบห้า เดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงนะนักเรียนครับแป๊บนึงนะ บวกโอ้ยไม่ถูกไม่ถูก ถูกไหมเนี่ย โอ้ยหกร้อยเจ็ดสิบห้าเรียนไทยเจ็ดผิด หกร้อยเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้า อ่าเจ็ดสิบห้าเรียบร้อย แล้วลองลองสังเกตจากตรงนี้อ้าว สังเกตจากตรงนี้จากนี่มาเนี่ย จากเนี่ยมาเนี่ยมันลบยี่สิบห้าไหม ลบยี่สิบห้าไหมครับ ก็ไปดูที่ว่าหกร้อยเจ็ดสิบห้ามันลบยี่สิบห้าเป็น หกร้อยห้าสิบไหม เขียนได้หกร้อยเจ็ดสิบห้ามันลบยี่สิบห้าเป็นหกร้อยห้าสิบไหม เป็นไหม ศูนย์เป็น ห้าเป็นหกชัดเจน แสดงว่า ตัวเลขพวกนี้มันลดยี่สิบห้าไปเรื่อย เรียบร้อยนะทีนี้เลขหกร้อยห้าสิบมันลดยี่สิบห้า ไปอีก มันต้องเป็นเลข B หกร้อยห้าสิบตั้ง ลบยี่สิบห้า เหลือเท่าไหร่ หกร้อย หกร้อยเท่าไหร่นะ หกร้อยยี่สิบห้าดิใช่ไหมเนี่ย หกร้อยยี่สิบห้าตรงนี้ก็คือหกร้อยยี่สิบห้า หกร้อยยี่สิบห้า ลบออกยี่สิบห้า จะเป็นตัว C เป็นหกร้อยเป๊ะเออเรียบร้อยครับ A B C ได้เรียบร้อย เนี่ยครูสอนแล้วนะ อ้าวเพราะนั้นบวกกันเป็นเท่าไหร่ครับ หกร้อยเจ็ดสิบห้า บวกหกร้อยยี่สิบห้าบวก หกร้อยเท่ากับ บวกกันเป็นเท่าไหร่ กูอยากจะอยากจะสอนที่บวกแบบเร็วๆเนี่ย หกร้อยบวกกันสามตัวเป็นเท่าไหร่ เป็นเท่าไหร่ หกสามสิบแปดเป็นเท่าไหร่ หก เออเออรู้แล้วแล้วหกร้อยบวกกันสามตัวเป็นเท่าไหร่ อืม ถ้าบวกเร็วๆอ่ะ หนึ่งพันเท่าไหร่ หนึ่งพัน หกร้อยบวกหกร้อยบวกหกร้อยสามตัวเป็นเท่าไหร่หนึ่งพันแปดร้อยดูนะนักเรียนดูนะตรงนี้มีเหมือนกับเปรียบเสมือนมีหกร้อยสามตัวไหม แล้วมีเศษอยู่เท่าไหร่ ยี่ห้ากับเจ็ดสิบห้าเศษยี่ห้ากับเจ็ดสิบห้าบวกกันเป็นเท่าไหร่ ยี่สิบห้าบาทบวกเจ็ดสิบห้าบาทเป็นเท่าไหร่ เป็นเท่าไหร่ ยี่สิบห้าบวกเจ็ดสิบห้าเป็นเท่าไหร่ โอ้โหเป็นหนึ่งร้อยเป็นหนึ่งร้อย ก็ห้าบวกห้าเป็นสิบทดหนึ่งเจ็ดบวกสองเป็นเท่าไหร่เก้าทดหนึ่งเป็นสิบเป็นหนึ่งร้อยใช่ไหม ยี่สิบห้าบวกเจ็ดสิบห้าเป็นเลขหนึ่งร้อยเมื่อกี้หนึ่งพันแปดร้อยบวกหนึ่งร้อยเป็นเท่าไหร่ หนึ่งพันเก้าร้อยจบ ครับบวกแบบ เอาตัวเต็มๆบวกก่อนเอาเศษบวกกันที่หลังก็ได้ หรือไม่ใครจะตั้ง หกร้อยเจ็ดสิบห้าบวกกัน หกร้อยยี่สิบห้าก่อนก็ได้ แล้วค่อยมาบวกกับหกร้อยทีหลัง ก็ได้ หนึ่งพันเก้าร้อย สรุปแล้วสี่ สี่คะแนนนี้ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ ไม่ได้เลย ไม่ได้เป็นศูนย์นะ อะไรนะ โอ้ปล่อยเขาเถอะนักเรียนครับอยู่ในอยู่ในวิทยาศาสตร์นี่ เธอกำลังไปไสยศาสตร์เนี่ย ไปดูทีหยดไปดูอะไรมากมันไปเนี่ย